การแต่งหน้าบ้านให้สวยใช่ไหมพี่
หน้ากากบ้านให้มันมีดีไซน์นิดนึงเขาเรียกว่า
หน้ากาก
facade นั่นเอง อะไรคือส่วนตัวมองไกลๆจะไม่เห็น คุณไม่ต้องติดม่านก็สามารถแบบถอดเสื้อได้
สวัสดีครับ Theroommaker นะครับ
ทำไมมึงต้องคึกด้วย
มันมีหน้ากากก็ต้องให้มันดังๆหน่อยนะครับวันนี้
อ๋อ เสียงดังนิดนึงครับ
Theroommaker มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการทำบ้านใหม่อีกแล้ว
เขาเรียกว่า facade นั่นเอง
เราจะมาทำเกี่ยวกับการแต่งหน้าบ้านให้สวยใช่ไหมพี่
หน้ากากบ้านให้มันมีดีไซน์นิดนึง
หน้ากาก ขั้นคุณผู้ชมก่อนซึ่งบางทีเนี่ยคุณผู้ชมถามมาว่าเอ๊ะ Theroommaker มันมีแต่คลิปขายของอ่ะเราอยากให้อ่านตากล้องช่วยหันหมุนเข้าไปหน่อยครับ
ครับ
หันหมุนไปสังเกตเลยนะว่าตอนนี้ไม่มีลูกค้าเลย คือเราจะบอกว่าอันเนี้ยเวลาที่เราจะทำบ้านเราจะดีไซน์บ้านอ่ะเราจะดีไซน์ก่อนแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้านั่นแหละ
ทำมาหลายงานแล้วดูว่าผมเอาดีไซน์นำก่อนคือลูกค้าไม่สามารถที่จะมาซื้อเราได้เลย
เพราะว่า
แต่จ้างได้
<laughs> ก่อนดูกันอีกก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ครับพูดอะไรสักคำดิติดไมค์ตั้งนานเนี่ยมันเปลืองถ่าน
<laughs> พูดเอามา
ติดไมค์คิดว่าอุลตร้าแมนเนี่ย
หลังๆมา Theroommaker ทำบ้านสไตล์อะไรบ้าง
ก็ modern loft ไปแล้วเป็นส่วนใหญ่
แต่มันห่างหายไปนานแล้วใช่ไหมหลังก่อนอันนี้เป็นสไตล์อะไรมูจิดิสโตเกียวใช่ไหมแต่
ใช่
ไส้อะไรไส้
<laughs> มันไม่ใช่โตเกียวของกินไม่ใช่
คือเร็วๆนี้ก็จะเป็นพวกสไตล์อะไรนะสแกน
สแกน
วิลล่าสแกนดีตอนนี้เรากลับมาทำสไตล์ modern อีกแล้วเพราะว่าอะไรครับพี่
ใช่ แป๊ก
อะไรแป๊ก
คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบกลับมา modern ดีกว่า
นะครับก็เรื่องง่ายๆเราก็ถามแฟนเพจแล้วนั่นแหละว่าอยากดูบ้านสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่า
ง่ายกว่า
modern มีความนิยมมากสุด
mass บ้านหลังนี้
ครับ
ตอนนี้คือทำออกมาเนี่ยใกล้เสร็จละโครงสร้างปูนอะไรเรียบร้อยละ
ครับ
วันนี้เราจะทำเรื่องของ facade เป็นไงดีไซน์เป็นไงส่งไปแล้ว
โอ้
กูเอาไม้ออกมาดีกว่าอะไรคือ facade ครับ
ก็คือหน้ากากบ้านครับเป็นหน้ากากบ้าน
เรื่องอื่นเราพูดคล่อง
ยังไงอีก
ดีไซน์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะยากๆยังไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ทำไมยักษ์แล้วสร้างเป็นไง
คือจริงๆต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเรามีการ setback ถูกต้อง ไม่เหมือนกับหลังนู้นก็คือหลังเนี้ยเราต้องการที่ให้หน้าต่างเนี่ยอยู่ได้โดยไม่ต้องปิดม่าน
ครับ อ๋อ
ก็คือเราไปประหยัดค่าม่านเนี่ย500-600มาทำ facade แสนกว่าบาท โดยที่ด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นตรงคานอยู่แล้วเดี๋ยวจะขึ้นโครงเหล็กไป
ครับ
นะครับโครงเหล็กเนี่ยก็จะส่งแบบไปแล้วเราใช้เป็นเหล็กแบบไหน
เรียบร้อยแล้วฮะ เหล็กกล่องครับ
กล่องอะไร
กล่อง2 นิ้วคูณ2 นิ้วฮะ
2 นิ้วคูณ2 นิ้ว
ครับ
นะครับ
คนละสองขนาดนั้นขนาดความหนา
ซึ่งมันจะมีดีไซน์ทำแบบตะแกรงฟึบฟับฟึบฟับอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวระแนงนี่เราได้มา
โอเคนะครับ
ซึ่งอันนี้เราวันนี้เรามีข้าวเปล่าไหม
ทำไมครับพี่
เอามากิน
ก็ไม่ค่อยพะแนงอะ
กับพะแนง
เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่าแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอกเนี่ยอันนี้เป็นแสนเลยใช่ไหมต้องมาถามก่อนว่าแล้วดีไซน์หรือความคุ้มค่าเป็นยังไงอันนี้มันจะเป็นเหมือนการทำอีก
ใช่
layer หนึ่งของบ้านใช่ไหมครับ
ใช่อย่างที่บอกก็คือว่ามันจะ transparent นะครับเป็นช่วยตัวสกรีนคือพวกระแนงสกรีนพวกนี้เวลาเรามองไกลๆเนี่ยจะไม่เห็นมองใกล้ๆก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ เขาไม่ได้ใส่แว่น
ไม่ใช่
คลิปนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนโดยเฌอร่านะครับอันนี้ได้ส่งไม้ระแนงสีเทาโมเดิร์นนะครับมาให้เราใช้ในวันนี้
ครับ ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ข้อดีก็คือว่าเขาทาสีมาให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับอันจะเป็นสีเทาเป็นสีสำเร็จมาเลยอย่างนี้นะครับ
ใช่ก็คือเวลาเขาออกมาเป็นสีเทาเนี่ย
ครับ
เป็นสีวัสดุจริงมันออกเป็นเทาอีกแบบหนึ่งเป็นเทาแบบปูน เขาให้เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยทาทุกแผ่นเลย
โอ้ยมันออกมาจากโรงงานถ้าคุณผู้ชมกำลังจะหาวัสดุที่เป็น facade บ้านพี่ถ้าไม่ใช่ไฟเบอร์ซีเมนต์แบบเฌอร่ามันจะมีวัสดุอะไรอีกบ้าง
เหล็ก
เป็นเหล็กมีอะไรอีกอลูมิเนียมได้ไหม
ไม่ได้
ต้องเป็นเหล็กเลยใช่ไหม
ก็ใช้เป็นเหล็กเลยเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่โดนแดดโดนฝนคงทนหรือบางที่ก็จะใช้เป็นไม้ถ้าเราเห็นตามรีสอร์ทซึ่งมันก็อาจจะได้ feeling ที่ดู soft ดูอะไรแต่ว่าพวกนั้นต้อง maintenance
ต้องดูแลรักษาเยอะ
5 ปี 6ปีไม้เป็นไงผุพัง
เนี่ยมันเป็น facade เราคงไม่ได้ไปจับมันทุกวันถูกไหมไม่ได้เหมือนไม้ธรรมชาติคราวนี้กลับมาที่ระแนงนะครับสมมติถ้าไม้จริงอ่ะมันอาจจะสัก5
ใช่
ปีซ่อมแล้วใช่ไหม
ไม้อาจจะไม่เสียแต่สีเคลือบอาจจะเสียก่อน
ใช่
อันนี้มันอยู่ได้ประมาณ20 ปีเลยนะครับก็โอ้โห20 ปีนี่ก็บ้านก็ทุกอย่างก็
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
ใช่ครับคือทุกอย่างก็โทรมไปหมดแล้วแหละมันก็ถึงเวลาที่จะซ่อมใหญ่มาก็ค่อยมาซ่อมเดียวนะครับและอันนี้มันเป็นสีสำเร็จจากโรงงานนะครับสีสำเร็จจากโรงงานมันก็ดียังไงรุ่นสีเทาเนี่ยมันจะเป็นสีรองพื้นแบบหนึ่งนะครับแปลว่าอันนี้ก็โชว์ไปได้เลยแบบนี้นะครับก็สวยดีถ้าเป็นสีจากโรงงานมันดียังไงครับ
ครับ ครับ
มันดีเขาจะมันจะไม่มีคราบน้ำถ้าเกิดเราเอาสีอะคริลิกของเราทั่วๆไปมาทาพอโดนฝนสัก2
อ๋อ
ทีเนี่ยจะมีคราบ
อ๋อ
แบบเป็นคราบ
อ๋อคือมันคลายวัสดุมันคลายตัวหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ครับมา
ถ้าเราไม่อยากมีคราบน้ำเนี่ยเราต้องออกมาจากโรงงาน
โรงงานแถวไหนเนี่ยโรงงานแถวไหน
โรงงานแถวเพชรบุรี
อยากจะให้ดูนี่คือสีและผิวสัมผัสครับเป็นไงครับพี่เหมือนไม้จริงก็คือมันเป็นลายเสี้ยนก็อย่างนี้นะครับก็จะ
เป็นลายเส้น
มองด้วยตาถือว่าใกล้เคียง
ครับผม
แต่ถ้าจับอ่ะมันก็คือซีเมนต์ก็คือซีเมนต์ไม่หลอกกันมันจะเป็นไม้ได้ไงใช่ไหม
ใช่ <laughs> โอเคมันก็จะเหมือนลายเสี้ยนของไม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนการติดตั้งกันครับไป ครับผม
กลับมาอัปเดตกันนะครับหลังจากที่เราติดโครงเหล็กไปจากที่ติดไปก็มีการทาสีแล้ว
ใช่ครับผม ใช่มันจะมีอันนี้มันจะมีเรื่องเหล็กอะไรนะครับพี่เลือกใช้นี้เราเห็นภาพแล้ว
ใช่ เหล็ก preforate เป็นเหล็กรูนะครับก็คือใช้ระแนงทั้งหมดมันอาจจะดูน่าเบื่อ
เหล็กรูครับ ครับ
คือยังไงเนี่ยภาษาของตัวอาคารเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบด้วยกันอันที่1 ก็คือช่องโล่งช่องโล่งพวกนี้เราแก้ตามแบบเพราะว่าเราจะให้มะม่วงมันโผล่มา
ครับ อ๋อ ครับผม
อันที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของเหล็กรู preforate นี่จะมีภาษาพวกนี้เข้ามาสลับทำให้มันดูสนุก
เหล็กรู preforate ซึ่งเหล็กรู preforate นี้มันจะมีหลายรูนะครับก็ไปเลือกใช้ให้ถูกบางทีมันมีรูเล็กรูใหญ่มีเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ก็คืออันไหนรู้สึกว่ามันเหมาะสม
ชอบรูแบบไหน
อยากให้เห็นใช่พวกนี้มันจะบอกเลยว่าอันนี้เห็น 33% อันนี้เห็น 20% ความหมายคือการ transparent ว่าจะมองเข้าไปเห็นข้างในเท่าไหร่นะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอันนี้เราอาจจะวางว่าช่องโล่งที่เป็นต้นไม้ออกมาเนี่ยอาจจะเห็น100 ตัว
อ่า
preforate เนี่ยอาจจะเห็นอยู่ประมาณแบบ 30-40% แล้วส่วนเฌอร่าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยก็อาจจะเห็นน้อยลงมาอีกประมาณ
อ่า ใช่ครับ
20% ตามร่องเท่านั้นนะครับก็จะมีอยู่3ภาษาด้วยกัน
อ่า ครับผม ซึ่งก็จะทำให้บ้านดูสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราปรับดีไซน์ไปเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ ตอนนี้กล้องกำลังเริ่มติดข้างบนอยู่
ครับผม
ตรงนั้นยากสุดเลยเพราะว่ามันเฉียง
อ่า อ๋อ
เราต้องเริ่มจากยากไปง่ายเพราะฉะนั้นกล้องทำงานยากนี้เราต้องทำให้ยากด้วยเดี๋ยวจะปีนขึ้นไปหาทางนี้เลย
ครับ ยังไงครับพี่
ไปเริ่มอ่ะปีนเลยเราจะเริ่มปีนขึ้นไปหากล้อง
ตกลงพี่ปีนหรือไม่ปีน
เดี๋ยวตามไง
ปีนเลยนะครับไป
แล้วเดี๋ยวกล้องตามขึ้นไปด้วยนะ
ครับผม
ไป
ไหนบอกปีนไง
เจอข้างบน
อะไรนะ เดี๋ยวไหนเราคุยกันว่าจะปีนไง
บันไดมีปีนทำไม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้น 2 แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเริ่มติดไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ไหนลองเงยหน้าขึ้นไปดูดิได้กลิ่นถุงเท้าไหม
อ๋อผมถึงว่านึกว่าแถวนี้มีร้านปลาหมึกย่าง ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช้ได้อยู่เลย
ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็น2 layer บ้านจะมี2 layer ใช่ไหมครับ
ใช่
จะมีตัวอาคารทาสีเทาไปแล้วนะครับ
ตัวอาคารคือวิธีการทำอย่างเงี้ยเราไม่ต้องตกแต่งตัวอาคารเลย นะครับ
ทาสีอย่างเดียวก็พอ
ใช่ทาสีแล้วก็ตัวอาคารก็เรียบๆไปอย่างนี้เลย แต่ว่าตัว detail ของบ้านเนี่ยกลับไปอยู่ที่ facade ด้านหน้านี้ ซึ่งตอนนี้กล้องกำลังยึดอยู่ ซึ่งหลักการเนี่ยตะกี้เรามีภาพ insert ให้แล้วช่างภาพเนี่ยไป
ครับ
insert มาแล้วว่ามันจะต้องมีการเอาไปเรียงก่อน แล้วก็เอาตัวแนวเฉียงเนี่ยมาตัดให้ได้แนว พอไปตัดแนวเฉียงคราวนี้เราก็มาเตรียมแล้ว แล้วก็กำลังไล่ติดตัวนี้ก่อนซึ่งอันนี้คือยากสุดยากสุด
นี่
ซึ่งเป็นงานที่กล้องถนัดนะครับ อันนี้เพราะว่าปกติกล้องก็ถนัดเรื่องการไล่จากบนลงล่างอยู่แล้ว
ครับ นอกจากการ transparent ใช่ไหมครับคุณผู้ชมอาจจะได้ไอเดียของการที่ว่าบ้านใครร้อนก็ใช้ไอเดียนี้ได้นะครับในการแบบให้เงาตกกระทบบ้าน
ครับ ใช่ 1เป็นส่วนตัว2สกรีนแดด3เป็นส่วนตัว
4
สกรีนแดดได้ถึง4ข้อด้วยกัน
โอเค
ทีนี้จะบอกว่าพวกเนี่ยข้อดีของมันก็คือว่าอะไรคือส่วนตัวมองไกลๆจะไม่เห็น คุณไม่ต้องติดม่านก็สามารถแบบถอดเสื้อได้
ลมมันยังพัดเข้าได้อยู่นะครับก็ไปเลือกใช้เอาดู
ข้อจำกัดมันคือต้องเลือกอยู่บริบทของบ้านด้วยว่าฝั่งตรงข้ามมีบ้านไหมห่างเท่าไหนถ้าสมมติบ้านชิดๆก็ไม่เหมาะอันนี้ก็คือมีระยะของมันเราก็เลือกความห่างระดับหนึ่งถ้าสมมติบ้านชิดกว่านี้เราอาจจะเลือกถี่กว่านี้หน่อย
ครับ โอเค ครับผม
ครับลงได้ยังเนี่ย
ลงได้แล้ว
มีสลิงไหมทีมงานเรามี
ไม่มี
ป๊า
โฟกัสมันจะได้ใช่ไหม
บ ได้ครับผม Theroommaker นะครับตอนนี้เราก็ทำ
<laughs> ครับผม
facade บ้านหลังนี้เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
หลังจากที่คุณดูมาเป็นเวลายาวนานกว่า
<laughs>
8 สัปดาห์
ทำอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับฟาซาด
ใช่ใช่เอาจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ 15 วัน แต่เราทำหยุดๆนะครับผม
ต้องบอกอย่างนี้สมมติถ้าใครจะทำรีโนเวทบ้านก็ต้องเผื่อให้ช่างเขาหมุนไปทำงานอื่นด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ก็จะเรียบร้อยแล้วงานฟาซาด
เพราะว่าเวลาเขาเบิกตังไปแล้วเนี่ย ที่ไหนเบิกได้เยอะกว่าเขาต้องไปที่นั่นดิ
ถูกต้อง
เขาจะมาจมอยู่กับเราได้ไงนะครับ แล้วก็
<laughs>
detail facade ใช่
เปลือกอาคารใช่ไหมวันนี้เป็นฮะ
เปลือกอาคารจุดที่น่าสนใจวันนี้ก็คือนี่ตรงนี้เรามีซุ้มที่เป็นบ้านด้วยน่ารักเข้ากับยุคสมัยนี้ เพราะตอนนี้คนสั่ง
ยังไงครับ
Grab เราไม่อยากให้เข้าบ้านนี่อาหารมารับตรงนี้
<laughs> ใช่ฮะ
ใช่
อันนี้ใช่นะ
ใช่รับตรงนี้เลยมี
หลังๆมาเริ่มไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
แท็กซี่มาโบกเราทำได้
ได้ได้
เรา
หรือถังขยะวางตรงนี้หย่อนขยะลงตรงนี้
ปึ๊บ หย่อนลงมาได้
อ๋อ
หรืออะไรไม่เอาแล้วก็ทิ้งลงไปได้
โอเค ก็แล้วแต่ละกันนะครับซึ่งตรงนี้แต่มันก็จะเห็น3แบบที่เราทำแล้วกันคือแบบเปิดโล่งนะครับแบบเหล็กอะไรนะครับพี่
ครับผมทีนี้ ใช่ เปิดโล่ง เป็น preforate เป็นเหล็กรูครับผม
preforate นะครับ โอเคแล้วก็แบบไม้ระแนงเฌอร่าที่เราใช้นะครับ
ไม้พะแนง
ระแนง
ระแนงซึ่งจริงๆมันให้คุณสมบัติที่ต่างกันออกไป facade ที่เราทำเนี่ยเจตนาคือต้องการจะหลบๆซ่อนๆหลบๆซ่อนๆซึ่งเราสามารถหลบๆซ่อนๆได้3ระดับด้วยกันนะครับ
ครับ หลบๆซ่อนๆครับพี่ ยังไงครับพี่
บางจุดที่ต้องการจะเปิดเผยนี่เราเปิด 400เลยก็อาจจะเข้ามานี่
เปิดเลย เห็นแบบมีช่องเข้าไป
มันมีต้นไม้บังอยู่ละจุดไหนที่มี layer 2ที่เป็นส่วนบังอยู่แล้วเราเปิดโล่งได้อย่างเช่นแบบต้นไม้อย่างข้างบนก็จะมีช่องเปิดให้ต้นไม้โผล่มาได้นะครับ
ได้ โอเค ตัวตรงนี้ก็จะกันแบบทึบหน่อยใช่ไหมครับเหล็ก preforate ก็จะทึบหน่อย
ครับผม ทึบหน่อย อันนี้ก็จะเห็นอยู่ประมาณสักประมาณ 20% อันนี้ก็จะเห็นกลางๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ครับ
อยู่ประมาณสัก 40% เป็นช่องก็จะมีอยู่ 3ลักษณะด้วยกัน
อ่าฮะอ่าฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือเฌอร่านี่คือพระเอกของหน้าบ้านนี้ในวันนี้นะครับ
ใช่
สมมุติถ้ามันไม่มีความเป็นลายเสี้ยนไม้มาแบบตัวนี้นะครับมันจะดูแข็งเนาะ
แข็งไปหมดเลยทุกอย่างก็จะดูเป็นเหล็กแล้วก็ด้วยความที่ตอนเราได้วัสดุมาเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันเป็นสีเทา
ครับ ครับ
อยู่แล้วซึ่งสีเทาเนี่ยมันก็เป็นสีที่เราใช้ประโยชน์ของมันคืออย่ามาทาใหม่เอามาเลือกใช้ให้มันเด่นก็คือลองด้วยเฟรมโครงเป็นสีขาว
อ่าฮะครับ
พอเราเลือกเป็นสีเทามาเนี่ยคุณสมบัติของวัสดุมันเนี่ยเวลาที่
ครับ ก็คือสีสำเร็จอย่างนี้
มันจะทนกว่าที่มาทาเองนะครับถ้าดูก็คือจะตั้งใจยึดเป็นแบบหัวโชว์ไปเลย
ครับ ขึ้นอยู่กับสถานที่ ขึ้นอยู่กับโอกาสแต่โชว์หัวแน่นอน
อย่างเงี้ ยให้โชว์หัวไปเลยดีกว่าให้เห็นเป็นลำเลยนะครับ
ครับ ไม่ใช่โชว์หัวสกรูโชว์หัวน็อต
หัวสกรู
โอ้โหโชว์เป็นลำเนี่ยคิดไม่ดีเลย
แล้วก็มันจะมีแนวเหล็กของมันอยู่คือเป็นโครงคร่าวที่เป็นตัวรับนะครับ
ครับ ครับ ก็ต้องติดตั้งตามแนวของมันนะครับเพราะว่าไฟเบอร์ซีเมนต์เราบอกไปหลาย EP แล้วล่ะถ้าติดห่างเกินมันก็อาจจะเปราะแตกหักง่ายนะครับอันนี้มันดูแข็งแรงไงแต่นึกภาพสมมติพายุเข้าคุณก็ต้องมีเหมือนมาตรฐานของเขาด้วยเขาให้ระยะที่ประมาณ60
ถูก ใช่
เซน
จริงๆเลือกใช้ตามความเหมาะสมตัวนี้อาจจะต้องเอาทีหน่อย40ถ้าวัดดูนะครับ40เพราะว่ามีลมมีอะไรอย่างที่ฟางบอก
ครับ ครับผมอีกอันนึงก็คือการมันกระพือด้วยเอาง่ายๆขโมยอะดึงงัดออกมาเนี่ยมันไม่ใช่แบบโอ้โหง่ายๆอะไรขนาดนั้นมันก็ต้องเอาอะไรทุบ
ครับ จริงๆแบบของเราในรูปแบบจะมีอย่างที่เราเดี๋ยวเราขึ้นเป็นสเก็ตให้ไปดูนั่นคือแบบที่เราวางออกมาคือต้องการ
ครับ
facade ก็คือต้องการที่จะปิดบังบ้าน นะครับก็ถ้าทำแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปลงทุนที่ตัวบ้านเดี๋ยวจะเห็นว่าตัวบ้านจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีการลงทุนหน้าตาอาคารเลยก็คือทาสีง่ายๆแล้วก็
ทำอะไรเยอะ
layer ตัวนี้เป็น facade ที่ช่วยทำให้หน้าตาบ้านน่าสนใจ
ครับ ถ้าหน้าตาอาคารที่มันต้องลงทุนเยอะมันต้องทำอะไรบ้างเช่นอาจจะติดกระเบื้อง
ใช่
หาอะไรที่มันมีลวดลายมาติดเขา
วัสดุตกแต่งเป็นหินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับวิธีการทำนี้ก็จะถูกกว่าที่เราจะ finishing ไปบนตัวบ้านเลยเพราะว่าการไปยึดติดบนปูน
ใช่ครับ อือฮึ
ค่อนข้างจะต้องเลือกวัสดุหรือทำโครงที่ยากกว่าอันนี้คือเราตั้งโครงเหล็กขึ้นมา
อ๋อ และอย่างที่เราบอกมันได้ประโยชน์เกี่ยวกับการบังความเป็นส่วนตัว
ครับผม
มันได้ประโยชน์เกี่ยวกับว่าสมมติบ้านใครร้อนบ้านใครร้อนแล้วเวลาแดดมันตกกระทบเยอะๆเนี่ยตัวนี้มันก็ช่วยลดความร้อนให้กับบ้านได้เยอะ
ครับ มันก็จะมีเรื่องราวของตัวแสงด้วยอันนี้ออกมานั่งให้ดูเพื่อจะให้รู้ว่าแข็งแรง
ครับ แข็งแรงครับผม
ใช่โชว์ความแข็งแรง
แต่หรือว่าปกติปีนหนีบ่อย
<laughs> ประจำแต่ปกติคุ้นชินกับตอนกลางคืนมากกว่านะครับแล้วก็ถ้าดูมันจะมีจั่วเนี้ยมันจะล้อกับจั่วบนของบ้านด้วย
<laughs> อ๋อโอเคนะครับ
แล้วก็ตอนเราออกแบบเราคิดถึงสถาปัตยกรรมที่มันยั่งยืนนิดนึงความหมายก็คือไม่ไปทำร้ายธรรมชาตินั่นเอง
ครับ
เพื่อให้มันสอดคล้องไปกับตัวต้นไม้เดิมที่มีอยู่นะครับแล้วก็ให้ต้นมะม่วงเนี่ยมันได้โผล่มา
ครับ
ครับผมก็จะดูกลมกลืนเป็นเขาเรียกว่า Green Architecture
โอเคซึ่งบางคนบางทีอาจจะดูจากภาพหรืออะไรเงี้ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นการลงต้นไม้ใหม่หรือเปล่าคือต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นต้นไม้เดิมกับบ้านลงต้นไม้ชิดรั้วมันจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่ามันมาเดิมกับบ้านนะครับก็ยังไงสมมติเวลาถ้าบางคนอ่ะหลายๆคนเข้ามา
ใช่ครับ
open house แล้วก็ถามว่าโอ้โหมีต้นไม้มามืดทึมเลยอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงได้บ้างก็
ครับ
trim เขาใช่ไหมตัดแต่งได้
คือ ใช่ทีมบางส่วนคือเวล ทำบ้านอ่ะต้นไม้ที่มันอยู่มาเป็น10 ปีอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆเขาอยู่ได้โดยธรรมชาติละ
ครับ อ่า
เหมือนที่เราไปเห็นตามป่าทำไมไม่ต้องต่อสปริงเกอร์ไปรดวะอะไรเงี้ยก็คือต้นไม้พวกเนี้ยลากยาวไปถึงหน้าปากซอยละ
อ่า อ่า โอเคก็คือมันอยู่ได้แหละ
มันก็จะอยู่ใช่อยู่ได้โดยธรรมชาติเขาก็ดูดน้ำจากท่อระบายน้ำจากอยู่ได้
เรียบร้อยนะครับเป็นการสรุปของเราในวันนี้กับการทำ
ครับ
facade นะครับ
ครับ
ฝากไว้หนึ่งเรื่องนะครับเลือกวัสดุอย่างเฌอร่านะครับวัสดุที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์มันจะได้ทนแดดทนฝนนะครับอยู่ได้นานอย่างเงี้ย50 ปีเนี่ยก็แบบเรียกว่า50 ปีซ่อมทีอ่ะง่ายๆ
ใช่เลย
แต่อย่าถามว่าเราการันตีได้ยังไงเพราะผมก็ยังอายุไม่ถึง50 ปี
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอันนี้เป็นไม้ระแนงเฌอร่าสีเทาโมเดิร์นลายเสี้ยน
อยากจะให้ไอเดียเรื่อง facade แล้วกันนะครับมันก็จะเป็นไอเดียที่ช่วยทำให้บ้านของคุณมีอารมณ์ที่เปลี่ยนไปโดยที่ไม่ได้ไปยุ่งกับตัวโครงสร้างหลักเลยทำเป็นเหมือนหน้ากากซ้อนด้วย
ครับ ครับ ครับ
layer ที่มันเปลี่ยนอารมณ์ไปแล้วก็ไม่ได้ทำได้ดีมาก
อือฮึ อืม
เราก็ถือว่าทดลองกันไปแล้วก็ความผิดพลาดก็มี
ครับ
อย่างเนี้ยอันเนี้ยกว้างอันนี้แคบ
มัน
มันก็มีแต่ว่าอย่าไปสนใจรายละเอียดดูภาพรวมภาพรวมอารมณ์มันได้มันก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันต้องบอกว่างาน
มี โอเค
renovate มันก็ต้องแก้ไขไปตามหน้างาน
ใช่ครับผม
มีต้นไม้มันก็ต้องหลบมันก็เลยทำให้ระยะมันเพี้ยนไปบ้างบางอย่างครับ
หลบไป โอเคครับก็ยินดีครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเฌอร่ามากนะครับที่มาสนับสนุนเรานะครับเราได้ทำคอนเทนต์มันๆอีกแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าเฌอร่านะครับได้ที่
ครับผม
www.chera.com นะครับและที่สำคัญตอนนี้ในเว็บของเฌอร่านะครับมันจะมีการที่ว่าสมมติคุณอยู่ในบริเวณไหนหมู่บ้านไหนอย่างเงี้ยมันสามารถ pin ดู dealer ต่างๆที่ขายเฌอร่าได้คุณก็สามารถหาซื้อได้ง่ายขึ้น
ก็คือสามารถเอาของเข้ามาใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง
ไม่ใช่
ไม่ได้
หมายถึงว่าดู location ได้มันก็ดูเฮ้ยร้านนี้ใกล้บ้านเราแล้วก็ไปซื้อได้
ครับ ซื้อที่สะดวกได้เลยนะครับเพราะว่า
หรือว่าอย่างเช่นเว็บไซต์ขายออนไลน์ nocnoc.com ก็มีเฌอร่าขายแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
ใช่ใช่วัสดุมันสามารถเอาไปทำดีไซน์แล้วก็มีฟังก์ชันใช้สอยที่ทำได้หลายอย่างแหละไม่จำเป็นที่ต้องใช้แบบไม้ระแนงก็ทำแค่ระแนงนี่เอามาทำ
ใช่ครับ
facade ก็ได้
โอเคหรือไม้ระแนงบางคนอาจจะเป็นนึกถึงเอ๊ะทำรั้วได้ไหม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นแล้วก็สามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รายการ
ครับ
Theroommaker ด้วยนะครับทาง
ครับ
Facebook และ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ YouTube กำลังยังไง
โอ้โห YouTube ขึ้นมาเยอะจะแสนอยู่ละ
ยังอีกเท่าไหร่
อีก 70,000
<laughs> โอเคก็เอามันให้มันถึงแล้วกันเนาะเราจะได้อยู่ได้วันนี้ Theroommaker เป็นไงครับพี่จบแล้ว
จบแล้วครับผม
พบกันใหม่
พบกันใหม่ EP หน้านะครับเร็วๆนี้ช่วงนี้บ่อยเพราะว่าทีมเยอะคนเยอะกำลังเจริญรุ่งเรืองหวังว่าจะอยู่คู่กันไปนานๆนะครับ
ครับครับผม ครับผม
The Theroommaker สวัสดีครับ
ครับ ครับบ๊ายบายครับ
วิธีการส่งไม้เนี่ยก็เหมือนเวลาวิ่งผลัดเวลาคุณรับคุณต้องหันหลังมาทำอย่างนี้ <laughs> เราจะทำให้ลำบากทำไมเนี่ย เอาไปอีกไหม เอา2 อันพอ